คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หัวโบราณน้องรุ่นควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มี
Amp Peavey กับ Marshall กันไหนยิ่งกว่ากัน คนละแบบ อย่างนี้ฮะ Peavey กับ Marshall เนี่ย ถ้าจะเปรียบเสมือนก็ ถ้าจะเปรียบเทียบให้มันดูฟังให้ดูง่ายก็คือ Marshall คือร็อกอังกฤษ Peavey คือร็อกอเมริกัน ถ้า จะบอกว่ามันอันไหนดีกว่าเอางี้กัน คือ Marshall เนี่ยเวลาเอา คือเราพูด เป็น2 section ก็คือ clean กับ เขาเรียกว่าอะไรวะ clean กับ dirty แล้วกัน ก็คือ clean กับแตกอะแต่จะแตกมากไหนคือเป็น dirty อะ จะแตกแตกอะไรก็ว่าไปก็เป็นคีย์เบอร์ dirty คือ Marshall เนี่ย มันจะเป็นตระกูลพวก ถ้า หมายถึงว่า ถ้าเป็นพวกหัวแอมหรือลักษณะวงจร มันจะเป็นพวกEL พวกหลอด EL 84 EL 34เป็นหลักแต่ว่ามันก็จะมี ช่วงแรกๆหรือว่าบางรุ่นที่เป็น 6L6 เหมือนกัน ก็คือ อย่างหลอดมันก็จะเป็น EC ถ้าคนมีความรู้เรื่องหลอดหน่อยอะไรเงี้ย <coughs> วงจรต่างๆแล้วการเลือกใช้ ดอกลำโพงเนี่ยมันก็จะใช้ดอกลำโพงพวก selection ทีนี้ไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะไอ้พวกหลอดประเภทอ่ะเบอร์ที่มันเป็น EL84 หรือว่า EL 34เนี่ย เสียงก็คือมันจะมีความแหลม มันจะมีความแหลมที่มัน เหมือน แหลมแบบจิกจิก มีความแหลมจิกจิก คือกีตาร์มันคือย่านแหลมแหละแต่ว่ามันจะมีความแบบจิกหรือว่าเป็นเม็ดหรือจะเป็นแบบ กังวานแบบ bell tone คือหนาหนาแหลมหนาหนา แหลมเป็นเม็ดอะไรเงี้ย เนี่ยต่างกัน แล้วดอกลำโพงที่ ทุก Marshall ใช้เนี่ยมันจะเป็นดอกลำโพงที่ให้เสียงเหน่อ มันเหมือนคนเป็นหวัด เสียงมันจะเหน่อเหน่อ เสียงมันจะเป็นหวัดฉะนั้น ข้อถ้าพูดถึง clean เนี่ย clean มันจะเหน่อ ไอ้คำว่าเหน่อคือหัวโน้ตมันจะไม่ชัด พอหัวโน้ตมันไม่ชัดปุ๊บเนี่ย clean มันเลยด้อยลงหน่อย เพราะมันไม่ชัด แต่ พอเวลาเขาแตกเนี่ยหรือว่า dirty เนี่ยคำว่า dirty คือสกปรก สมมุติว่าถ้าผมพูดแบบ เสียงแตกหรือพูดแบบโมโห โดยที่ผมพูดชัดอะ อย่างเช่นแบบ เฮ้ยว่าไงว่าเพื่อนไปไหนมาวะ นี่มันกี่โมงแล้วจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยนึกออกปะ แต่เนี่ยคือความคมชัดนะว่าแต่ว่าน้ำเสียงแบบ ดุแบบว่า กระชากอะไรเงี้ย มันก็จะฟังดูประหลาดเลยปะ ฟังดูแบบ มันดูแบบ นิดหนึ่งแต่ถ้าเกิด ถ้าเป็น dirty แล้วเราไม่ชัดด้วยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนไปไหนมาวะ กี่โมงกี่ยามแล้ววะ เฮ้ยอะไรเงี้ยนะมันดูแบบมันดูธรรมชาติกว่าใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยพอ dirty ผสมกับความแบบฟังไม่รู้เรื่องบี้บี้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า Marshall มันก็เลยจะแตก แตกดีอาจจะถ้าคุณอ่ะแล้วว่า clean อาจจะด้อยลงหน่อย แต่ถ้า Peavey เนี่ย Peavey clean มันจะยังคงเป็นทรงอยู่ มันจะมีความเหน่อของมันน้อยกว่า ดอก Peavey เนี่ยคือ Peavey ผมอาจจะไม่ได้เล่นหลายรุ่นมาก ต้องบอกก่อน หรือว่ามีความรู้หลายรุ่นมากเพราะว่า Peavey ถ้าเป็นรุ่นเด่นๆ คือผมมองว่า Peavey เนี่ย มันจะเป็นยุคที่ คือถ้าเปรียบเทียบคือเหมือนพวก Southern Rock อะ Peavey คือ Southern Rock อะอย่างนั้นว่าจะว่าอย่างนั้นก็ได้ ดนตรีที่ต้องการ เสียง clean ที่ มันยังมีความเป็นทรงอยู่ มีความแน่นอยู่ แต่ break up ง่าย นึกออกมา คือ break up กับ dirty เนี่ยมันคล้ายๆกันนะแต่มันไม่เชิง แล้วมันจะมีอัตลักษณ์ของการ break up ที่ต่างกันสังเกตถ้าสังเกตดอก Peavey รุ่นแพงๆเนี่ย รุ่นที่มันเป็นตัวท็อปมันอะ โครงมันอะจะไม่เหมือนกับพวก ดอกโบราณไอ้คำว่าดอกโบราณก็คือเหมือนดอกลำโพงปกติจะเป็น Alnico หรือเป็นเซรามิกก็แล้วแต่ แต่ว่า นักดนตรีหรือเวลาเลือกใช้เนี่ยเวลาเราเห็น Fender เนี่ย สมมติเราดู Freddie King ดู Stevie Ray Vaughan ดูใครก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเราเห็น amp ที่เขาวางเป็นหัว Fender อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ Fender นะเว้ย คือไม่ใช่หัวไม่ได้หมายถึงว่าหัวนั้นเป็นไม่ใช่ Fender มันเปลี่ยนดอกหมด มันโมดอกหมดโดยเฉพาะเสียงคนที่มัน มีอัตลักษณ์ของมันเยอะๆมันเปลี่ยนดอกหมด แล้วฉะนั้นยุคนั้นน่ะความฮิตของดอกลำโพงที่ให้เสียงยุคนั้นก็คือ JBL ทีนี้ Peavey เนี่ยมันความรู้สึกผมเนี่ยที่ได้ลองหรือที่เล่นจากที่ดูเนี่ย มันจะไปพยายามแย่งการไอ้ส่วนเขาเรียกว่าส่วนการตลาดตรงนั้นน่ะ หมายถึงว่า เวลาคุณ คือยุคนั้นเวลาคุณจะอยากจะได้ sound แบบไอดอลในตอนนั้นพวก60ไปปลายคือหมายถึงว่าคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าดนตรีอเมริกันมัน คือถ้าเชยมันก็จะต้องแบบว่า อะไรเงี้ยนึกออกป่ะหรือแบบหรือเป็นเพลงแบบ หรืออะไรที่มันแบบ มันเป็นอย่างเงี้ยลักษณะนั้น หรือคันทรีหรืออะไรลักษณะนั้นแต่ว่าพอมายุคที่มันแบบร้อนแรงคือยุคร้อนแรงแบบนึกถึงถ้าเทียบน้องตีบลูก็คือยุคสตีวีเรย์ยุค จอห์นนี่วินเทอร์ยุคอะไรที่มันแบบเริ่มมาแบบเริ่มมีเอฟเฟกต์ก้อนแล้วเว้ยเริ่มก้อนเริ่มเล่นเอฟเฟกต์ก้อนเริ่ม มีเสียงแปลกๆเริ่มผสม amp เริ่มอะไรแม้กระทั่งจิมมี่เฮนดริก ก็ด้วยอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเนี้ยมัน จะโมเป็นพวกไอ้นี่กันมันจะต้องมี JBL อยู่ สังเกตถ้าเกิดว่า JBL คืออะไรถ้าเกิดเราไปดูรูปจิมมี่เฮนดริกเนี่ย ลำโพงถ้าเกิดว่ามันมีลำโพงที่มัน ถ้าเรามองผ่านผ้าลำโพงไปแล้วเห็นกลมๆอ่ะกลมๆเป็น dust cap เป็น dust cap เป็นอลูมิเนียมอ่ะ อันนั้นอ่ะมันจากนั่นอ่ะมันจะคือ เขาเรียกว่า เป็น นั่นคือ JBL อ่ะJBL ที่เขาเอามาใช้ในกีตาร์เนี่ยมันจะเป็น dust cap มันจะเป็นเงินเงิน นั่นแหละแล้วทีนี้ แต่ว่าคือคุณจะเอาตรงนั้นเนี่ย น้อยรุ่นมากที่ Fender นะมันจะเปลี่ยน JBL มาให้เลยอ่ะ มันน้อยรุ่นมากเพราะว่า JBL เนี่ยมันเป็นดอกลำโพงที่แพงไงเพราะว่าคือ เขาเรียกว่ามันใช้คำว่าแบบ loud speaker คือแบบ คือดังกำลังเยอะคือในยุคนั้นน่ะคือแบบโหแม่งแบบสุดยอดอะไรเงี้ยคุณภาพอะไรเงี้ยต่างๆคือมันเทคโนโลยีใหม่อะไรเงี้ย ในโครงสร้างใหม่ที่แบบโหแม่งแปลกๆอะไรเงี้ย ฉะนั้น การที่จะมี JBL อยู่ในรุ่น Fender ที่ทำมาเลยเนี่ยน้อยมาก ฉะนั้นคนก็ต้องเปลี่ยน ทีนี้ไอ Peavey เนี่ย มันจะมาช่วง late แล้วมันก็จะไปทิ่มตรงนั้นอ่ะคือมันจะทำเสียง ในเสียง Fender หรือ Marshall เนี่ย ในช่วงคาบเกี่ยวตรงนั้นอ่ะ แต่ว่ามันจะสร้างเป็นของมันเองนะก็คือมันก็ใช้ดอกลำโพงของมันเองอะไรของมันเอง โดยที่ สร้าง character ที่มันเป็น feel ใน mood หรือในช่วงยุคความฮิตที่มัน พวก JBL มาลักษณะนั้น ในสมัยก่อนนักดนตรีก็ต้องเปลี่ยน JBL กันแต่ว่า หรือว่ามันจะมีอะไร Arctech มีอะไรพวกลักษณะนั้น คือไปดูได้ดู dust cap มันจะเป็นเงินเงินแต่พวกเนี้ยมันไม่ใช่ Fender ไม่ใช่ Selection ไอ้พวกนี้มันจะไม่มีรุ่นพวกนี้ นั่นแหละ เนี่ยมันก็จะPeavey เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนั้น ก็คือPeavey เนี่ยมันจะมาอยู่ในตลาดที่ เริ่มแบบเป็นเพลงล็อก เป็นเพลงล็อกที่มันเป็นแบบเนี่ย Southern rock แม้กระทั่ง Stevie Ray เองมือเบสก็ใช้ Peavey ตลอด ใช่ไหมส่วนมากอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง Stevie Ray เองก็มีหลายคอนเสิร์ต หรือหลายครั้งที่ใช้ Peavey อะไรเงี้ย มันอยู่ตรงนั้นทีนี้ มันอาจจะแบบละเอียดเยอะหน่อยอะ ถ้าใครดีกว่ากันนะมันบอกไม่ได้มันคนละแบบ ประมาณนี้แล้วกันเพราะมันเยอะว่ะต้องลองไปไล่ฟังดูอะ
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ